สวัสดีชาวเกมเมอร์นะครับ วันนี้ก็ จะมา cast เกม Nightmare House นะฮะ เป็นเกมหลอนๆเขย่าประสาทนะฮะ หลอนประสาทนะครับ จะเริ่มที่ด่านแรกเลยนะ ซึ่งเกมเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้นะ ผมก็ยังแบบ อะไรของมึงเนี่ย อะไรประมาณนี้นะฮะ <coughs> ก็กดเข้าเกมไปฮะ เริ่มที่ด่านแรกนะครับผม เฮีย เฮน มาซาคิเฮียรู้นะ present นะครับ Single Player Mod for Half-Life 2 Episode 2 นะฮะ มาจากเกม Half เฮีย รถชน นะฮะ Nightmare House The อะไรไม่รู้นะฮะ โอ้อีกา เรียกเขาว่าอีกานะฮะ บินไปแล้วนะฮะ เราขับรถชนนะฮะ ซึ่งเราไปไหนไม่ได้นะฮะ เราทำยังไงดีต้องขอความช่วยเหลือนะฮะ เราก็ต้องเดินเข้าไปนะครับ ในนี้นะฮะ ในบ้าน บ้านหรือเปล่า บ้าน เราต้องขอความช่วยเหลือจากคนที่อยู่ในบ้านนี้นะฮะ นะฮะ เราจะต้องเข้ามาในนี้นะฮะ ซึ่งบรรยากาศก็หลอนมากนะฮะเฮีย สัตว์ มึง คิดมึงจะหลอกกูได้เหรอ <laughs> ใช่ มึงหลอกกูได้ เราจะได้แค่นี้มานะฮะ ขวานนะฮะ pickaxe นะครับ เราเดินไปนะ ได้ขวานมาก่อนนะครับ <coughs> ก็จะเดินมาตรงนี้ ก็จะไม่มีอะไรนะฮะ นี่กู ตีเหล้าไปไหนแล้วเหล้าจ้าในฮันลองมายิ้มหน่อยเซเย่เย่ยิ้มเซยิ้มเซ ที่รักยิ้มนานๆเย่ วู้ นะเราจะมาตรงนี้นะฮะ ตีครับปุ๊บอุ้ยเฮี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 ย เฮีย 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 เฮียเอามีไฟฉายไอสัตว์ไม่บอกกูเลย พ่องตายไอสัตว์ นี่กูทำลายอิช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 จักรยานจักรยานขี่เองไม่มีใครมาลากไปวู้ ไอเหี้ยประตู ทำลายทำลาย destroy เปิดประตูเหี้ยอะไรเนี่ย ฮึบนี่หลบได้ อยู่ที่ไหนฮะตอนนี้ อะไรวะเลือดนะฮะเก็บเลือดไปนะครับ ก็เลยขึ้นบันไดต่อไปเฮ้ยเหี้ย ลุงไม่ได้ตายลุงเฮ้ยสวัสดีครับ เอาคอเขาเอาหน้าเละเลยเอา เฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย ปืน โอ้ is my gun เอาออกซะประตูไป นะฮะ <coughs> เอ้ยกระโดดไม่ถึงนะเราต้องใช้สิ่งของให้เป็นประโยชน์นะฮะกด E นะครับ กด E มาวางนะฮะเอากด E อันหนึ่งอีกอันหนึ่ง มาวาง ใช้สมองนิดนึงนะครับ อึบนะฮึบนะ เปิดประตูเปิดประตู อ๋อนี่ฮะ โอ้มึงคิดว่ามึงจะหลอกกูได้เหรอฮะ เฮ้ย ไอ้สัส สบายดีไหมครับคุณ ชักกระตุกชักกระตุกชักกระตุกดิมึงชักกระตุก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  แหมโจมีอะไรหรอกประตูฮะ เฮียไอ้สัตว์ไอ้สัตว์สัตว์สัตว์ เฮีย ฮึบประตูเฮีย เก็บกระสุนแล้ว เป็นแม็กก่อน อ่ะ เป็นแม็กเลย ที่นี่รูปใครคะช่างแม่ง โอ้โห เฮียตกใจตกใจของ เปิดประตู เปิดประตูไม่ได้เอาของออกไปนะฮะ เอาเก้าอี้ออกไป นี่นี่ทำลาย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 ทำเย่ เฮียเฮียอะไรวะ เฮียอะไรเฮีย ศพตกศพตก อย่าไปกลัว โอ้ ประตูนี้เข้าไปนะฮะ ปิดไฟนะฮะแล้วก็พักแล้วก็เปิดไฟใหม่นะประหยัดพลังงานนะฮะ เพิ่มเลือดเฮ้ย เฮีย เฮียอะไรเนี่ย อุ้ยไฟดับ เฮียเฮียแล้วเฮียแล้วเฮียแล้ว เฮียแล้ว ประตูดิ กูต้องเดินไปหาทางสว่าง ถึงแล้วสินะเฮีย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  เด็กเฮีย อุ้ยเฮียเฮียซอมบี้ซอมบี้ซอมอุ้ยกัดกู กัดกู ตายไปมึง ทีวี ทีวีสามเราสิเฮีย เฮีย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  เฮีย เฮีย เฮียนี่นะนี่นะนี่มึงจะเอากู ตัวเปิดเอง เป็นกับดัก เก็บกระสุนก่อน เฮ้ยเป็นกับดัก เฮ้ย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  เฮ้ยเฮียเฮียเฮียอะไรวะ เฮียอะไรวะเฮียอู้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 แหมไม่ได้แดกกูหรอก เราต้องลงไปนะฮะตามทางครับผม ลงดิไอ้สัส ลงมา ลงลงอ้าวติดติด อึ๊บลงมาแล้วอึ๊บ ติดเฮียแล้ววะ อึ๊บอ้าวเฮียไฟดับอึ๊บนะ ประตูออกมาโอ้โห เฮ้ย ใครอะ ยิงนัดหนึ่งเปลี่ยนแม็กก่อน จิกติ๊กติ้งปุ๊บเฮ้ย อ้าวไปไหนเฮ้ยรอกูด้วย เฮ้ยเฮีย เฮียเฮียแล้วตกเฮ้ยเฮีย เฮีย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  นี่ไงสัตว์นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไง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 อย่า เฮ้อฮ่า อุ้ยอ้าวอีห่านี่แขวนคอตายเลย ไม่รู้จักกาลเทศะมึงอุ้ย หายไปไหนแล้วเฮีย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  เปิดประตูเข้าไปนะฮะ อึ๊บ เป็นซอมบี้กูไม่กลัวหรอกนี่ไงมึง ตายสิแหมเปลืองกระสุน ประตูที่เปิดไม่ได้นะอาวุธ นี่ลูกซองเย่เฮ้ยเฮีย เฮีย นี่ไงสัตว์นี่ไง เฮีย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮียเฮีย คลิปนี้มีแต่เฮียนะฮะ อ๋อ อุ้ยเฮียเฮียเฮีย ประตูเปิดแล้วเฮีย เอาคลิกขวานะฮะจะเป็นยิงทีละ2 นัด นะฮะ เฮ้ยเฮ้ย นี่ไงสัตว์เฮ้ย เฮีย เฮีย ประตูเปิดได้ไหมต้องการกุญแจนะ กุญแจ อะไร อะไรของมึง ไม่ไงโอเคเป็นแม่ก่อน เอ้ยนี่ไงเอ้ย เอ้ยนี่ไง ทำอะไรกูทำอะไรกู หยิบกุญแจดินานแล้ว What นี่ไง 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 เปลืองกระสุนชี้หายเลยนะ เก็บกระสุนไปด้วยนะฮะ โอ้ยปิดประตูทำเหี้ยอะไร กุญแจ กุญแจ take a key take a key ไม่พังนะมึง เฮีย เฮีย เฮียเอาไฟดับเฮียแล้วเฮียแล้ว ประตูเปิด อ้าวไปไหนอะทางนี้ หุยเฮียเฮียแล้ววะ โอ้ โอ้ยเฮียใครกรีด What the เก็บก่อนเก็บเก็บเก็บเฮ้ยเฮีย เฮีย ประตูไปนะฮะ เฮ้ย นี่ไงคิดว่ากูจะตกใจเพราะมึงเหรอ อาโถเอ้ยเฮ้ยเฮียมาแล้ว เฮีย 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 นี่ไง นั่งนิ่งๆไปซะมึงอ่ะ เฮียเฮียพัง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  อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเอ้ยอย่าไปกลัวเฮ้ยสั่นอะไรสั่นสั่น อะไรสั่นสั่น อ่า อึกอึกอ้าวเฮียตายฮะ ไอ้ เหี้ย ตายห่าเลย โนทำไมฉันตายอุบาทแบบนี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่ได้ โอ้สั่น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  ให้เรากระโดดนะฮะ ฮึบนะโธ่กลัวอะไร มันได้สู่ทางสว่าง อุ้ยเฮียอะไรวะ อุ้ยเฮีย ลงมาดิ อุ้ยเฮียอะไรนะ เฮ้ยถือสาวสว่างแล้ว เฮ้ยเฮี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 ย เฮีย ขึ้นมาดิ นี่ไงมึงทำอะไรกู โอ้โห ถ้าทางมึงจะยาวแบบนี้ อุ้ย what the เฮ้ย เสียงเฮียอะไรวะ นี่ไงสัตว์ นี่ไง ฮะ กระสุนกระสุนนะ โอเคแล้ว อะไรเนี่ยเฮ้ย เฮีย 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 โอ้ยสัตว์ ไอสัตว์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  เฮ้ยลงมา โอ้เฮ้ยอย่าไปกลัวเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอุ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 ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ยเหี้ยเด็กเหี้ย เฮ้ย สัตว์โอ้เยอะเยอะนี่ไง อุ้ยชิบหายกระสุนหมด นี่ไงนี่ไงมึงนี่ไงมึงเหี้ย เหี้ยเก็บกระสุนก่อนฮะ เหี้ย เหี้ย อุ้ยเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ นี่ไงทำอะไรกูมึงจะทำอะไรกูมึงจะทำอะไรกู ไม่มีมาข้างหลังนะไม่มีนะ กูไม่เอากูไม่เอามาข้างหลัง กูไม่เล่นข้างหลังนี่ไงเหี้ยถึกถึกเหรอมึง ถึกถึกเหรอถึกเหรอมึงถึกเหรอเป็นแม็กก็เป็นแม็กก็เป็นแม็กเร็ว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  เหี้ยนี่ไง กลัวที่ไหนกลัวที่ไหนมึงไม่ใช่ผีกูไม่กลัวหรอก ปิดไฟก่อนก็ได้ มึงต้องเจอลูกโม่กู นี่อ้าวไม่โดนไม่โดน เฮีย ไหนต่อดีอะ กูกลับบ้านแล้ว เฮียตัวเฮียอะไรอะ กูไม่เล่นแล้ว กลับบ้านกูจะกลับบ้าน อย่ากูไม่เอาแล้วบ้านอีอย่ามึง ตัวเฮียอะไรตัวเฮียอะไรกระโดดมาทำไมจ๊ะ ถึงรถกูแล้วเรารอดแล้วหุยไอ้เหี้ยไอ้สัส You can escape of Nightmare House คุณไม่สามารถออกจากบ้านแห่งฝันร้ายได้นะฮะ จบกันแล้วนะฮะกันจบกันไปที่ด่านแรกนะครับ เฮีย จบเย่ จบสักทีไอ้สัตว์น่ากลัวชิบหายเลย